สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับคุณผู้ชมครับ เดินทางการแบ่งปันปลากัดสวยงามมาถึง อี พี ที่ศูนย์เก้าแล้วครับคุณผู้ชมครับ อี พี นี้ก็เช่นเดิมนะครับคัดที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับมากมายหลายสายพันธุ์เลยครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วย number หนึ่งครับ อี พี ที่แล้วคุณผู้ชมครับผมนำในส่วนของที่เป็นคัดหัวบ่อ ในชุดที่เป็น Hellboy นะครับที่เป็นชุดดาวรุ่งขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมก็คือ แป๊บเดียวก็คือหมดเลยนะครับผู้ชมครับ อี พี นี้ก็นำมาเพิ่มให้ครับ อี พี ที่แล้วท่านใดจองไม่ทันครับมาดู อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วย number หนึ่งเลยครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับผู้ชมครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่ผมใช้ breed แล้วนะครับอันนี้คือเป็นคัดหัวบ่อเลยนะครับผู้ชมครับ อันนี้ผมนำมาพัฒนาครับวันนี้มีมาให้หลายตัวเลยนะพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่ผมใช้ breed แล้วนะครับผู้ชมครับดู detail ครับในการคัด พันธุกรรมที่เราใช้พัฒนาสายพันธุ์นะครับตัวนี้นะครับเป็น Hellboy ไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ มีทั้งดาวรุ่งและมีพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้ว body clean clean แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ red base แดงฉ่ำๆแบบนี้เลยครับแล้วก็หางดาว pattern คุณผู้ชมดูครับ ท่านใดชอบนะครับในส่วนของที่เป็น Hellboy ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้คือเกรดพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มเลือกใช้พัฒนานะครับ number หนึ่งครับแบ่งที่สี่ห้าศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ เครื่องสวยๆ curve สวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สองครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูความเป็น red นะครับดูความแดงนะครับคุณผู้ชมครับแล้วดู body clean clean นะครับตรงนี้ครับ เครื่องใหญ่ๆครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นหัวบ่อแล้วก็เป็นคัดชุดสองขึ้นมาก็คือเป็นดาวรุ่งนะครับคุณผู้ชมครับดูการจ่ายชุดนี้กับ อี พี ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะ stable เลยนะครับชุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แดงฉ่ำๆแบบนี้ครับ number สองครับพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันครับแบ่งที่สี่ห้าศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ น้องเพิ่งขึ้นมาจากเลี้ยงลูกนะครับตัวนี้ให้ลูกดีให้ลูกเยอะนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ pattern ครับ เครื่องสวยมากนะครับแล้วก็แดงฉ่ำๆเลยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งตัวครับสำหรับพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มใช้ breed แล้วนะครับวันนี้มีมาให้หลายตัวนะครับเพราะว่าเริ่มทยอยขึ้นจากเลี้ยงลูกมานะครับในส่วนของที่เป็นเฮลบอยนะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันครับเพิ่งขึ้นมาจากเลี้ยงลูกนะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าชุดนี้นะครับก็คือ body clean clean เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หางดาว curve สวยๆครับ ชุดนี้ค่อนข้างที่จะ stable นะครับท่านใดชอบหรือทำสไตล์ Hellboy ครับแนะนำชุดนี้เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับคุณผู้ชมครับ Number สามครับแบ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันครับสำหรับพ่อพันธุ์ที่เราใช้พัฒนาแล้วครับ อันนี้ก็คัดสรรในส่วนของที่ดีที่สุดในคอกนะครับ ก็คือขึ้นใน breed ก่อนนะครับทุกครับแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ก่อน breed เสร็จแล้วก็มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับยังใช้ breed ได้ยาวๆนะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ อันนี้น้องเบอร์ สาม ครับแบ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ชมต่อมาที่ number สี่ครับคุณผู้ชมครับกับอีกพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้วครับชุดนี้ปูพรมพัฒนาเลยครับเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะ stable แล้วนะครับคุณผู้ชมครับดู pattern ดู detail ครับ อันนี้น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีในส่วนของที่ เป็น Red Hellboy แล้วก็ Yellow Hellboy นะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของพ่อพันธุ์นะ number สี่อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เราใช้ breed แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดที่พัฒนาสายพันธุ์ Hellboy นะครับ เลือกสายพันธุ์ยังไงนะครับในการใช้พัฒนาครับเลือกแบบนี้แหละครับตั้งแต่ number หนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้คือที่ทางฟาร์มเราเลือกนะครับ คัดหัวบ่อขึ้นมาแบบนี้ในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ detail body แดงฉ่ำๆ body clean clean แบบนี้ครับ number สี่ครับแบ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับ ชมต่อมาที่ number ห้าครับพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้วเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ทีนี้น้องๆมือใหม่หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยนะครับ ในส่วนของ Hellboy จะมีหางขาวหางน้ำเงินหางฟ้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ pattern ส่วนมากนะครับจากฟาร์มเรานะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของที่เป็นหางฟ้านี่คือเป็นสายพันธุ์นะครับที่ นำเข้ามาจากในส่วนของเวียดนามนะครับคุณผู้ชมครับเข้ามาพัฒนาหรือเอา crossbreed กับสายนะครับ เพื่อไม่ให้ ในส่วนของพันธุกรรมน้องชิดมากเกินไปครับแล้วก็อีกหนึ่งเสน่ห์นะครับในส่วนของที่เป็น red base นะครับเนื้อแดงฉ่ำๆแล้วก็หางสีฟ้า หางสีน้ำเงินแบบนี้ครับก็นำเข้าจากเวียดนามมาพัฒนาสายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับอีกหนึ่งสาย pattern ของ Hellboy นะครับคุณผู้ชมครับหางสีฟ้าแบบนี้ครับ พ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้วแบ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มใช้ breed แล้วนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ ชมต่อมาที่ number หกครับคุณผู้ชมครับพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มใช้ breed แล้วครับ Yellow Hellboy นะครับ ทางฟาร์มพัฒนาอยู่ สอง base นะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของที่เป็น Yellow Hellboy กับ Yellow Cop Star Tail ตัวด้านหลังนะครับผู้ชม ทีนี้ความแตกต่างของมันนะครับก็จะ pattern คล้ายๆกันนะครับมาจาก Kob เหมือนกันนะครับผู้ชมครับแต่เพียงแต่ว่าการ double gene แตกต่างกันออกไปครับ ตัวหลังนี่จะเติมพันธุกรรมหรือสายพันธุ์ความเป็น Kob เข้าไปครับในส่วนตัวหน้านี่คือ double gene Hell อย่างเดียวเลยครับผู้ชมครับจะสังเกตได้ว่าความเป็น Hellboy จะเหลืองกว่าฉ่ำกว่านะครับผู้ชมครับอันนี้คือข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชม แต่ base foundation ก็มาจาก base เดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าความเหลือง ทั้งตัวหน้าและตัวหลังค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน และทีนี้ความ on skin บน body ครับ ตัวด้านหลังก็จะมีกลิ่นอายความเป็น crop ขึ้นมานะครับอันนี้ผมพยายามโฟกัสให้ดูครับ อันนี้คือการดูนะครับผู้ชมครับ ก็จะเป็นหางดาวเหมือนกันครับ ความเหลืองก็จะแตกต่างกันออกไป ถามว่าในส่วนของเอาทั้งสอง breed มาพัฒนามาไขว้กันได้ไหมไขว้กันได้ครับผู้ชมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มาจาก breed เดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะติดกลิ่นอายความเป็น crop เข้ามาแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมครับ number หกครับพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้ว ในส่วนของ Yellow Hellboy แบ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมานะครับคุณผู้ชมครับที่ แปดสิบ ครับ ชมต่อมาที่ number เจ็ดครับ คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ Hellboy ครับ อันนี้เป็นชุด junior size นะครับ คัดหัวบ่อเกรดเพาะพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ แต่น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม คุณผู้ชมต้องเอาไปคูณต่ออีกนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คัดหัวบ่อ body clean clean หางดาวสวยๆ แดงฉ่ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ number เจ็ดครับแบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเกรดพ่อพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้แดงฉ่ำ clean ดีจังเลยครับผู้ชม ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็ แปดสิบ ครับสำหรับ number เจ็ด ตัวนี้ครับเป็น junior size นะครับแบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number แปด ครับวันนี้คัดมาให้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นชุดหัวบ่อครับ อี พี ที่แล้วท่านใดจองไม่ทันนะครับ มาเอา อี พี นี้นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นชุดคัดเกรดพ่อพันธุ์ดาวรุ่งครับ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับยังอยู่ที่ธีม Hellboy นะครับคุณผู้ชมครับ red base เนื้อแดงฉ่ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ number แปด แบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับชุดนี้คุณผู้ชมต้องไปฟอร์มต่ออีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่อยากฟอร์มที่จะ breed ได้เลยครับ ก็เป็นชุดพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้วนะครับเป็น number ข้างต้นนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดพ่อพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ clean clean body แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ หาง curve สวยๆ ใหญ่ๆครับ number แปดครับแบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ และคุณผู้ชมดูนะครับชุดนี้การจ่ายค่อนข้างที่จะ stable เลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number เก้าคุณผู้ชมครับ มาดูลูกรักผมบ้างครับ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งในไฮไลท์ครับ และก็อีกหนึ่ง breed foundation นะครับ ที่เป้าหมายของเราอยากทำ Hellboy ที่เป็นเครื่องขาวแบบนี้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นหางกระโดงชายน้ำครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นเด็กปั้นนะครับ ลูกรักที่คัดขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็คือเป็นหางกระโดงชายน้ำนี่มียีน dragon ขึ้นมาแบบนี้หมดเลยครับผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับแต่สำหรับผมชอบเลยครับตัวนี้ครับก็อีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่ปั้นที่จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับแต่ท่านใดชอบก็แบ่งให้นะคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะ number เก้าครับแบ่งที่ หกห้าศูนย์ ครับน้องยังเป็น junior size อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ดูฟอร์มของน้องครับ ชอบจริงๆครับในส่วนของฟินที่เป็น dragon แบบนี้ครับ ชมต่อมาที่ number สิบ ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็น junior size นะครับชุดเอา crossbreed กับสายพันธุ์ของเวียดนามนะครับ ก็คือจะเป็นเฮลบอยที่จะมีในส่วนของ pattern หางก็จะมีความเป็น blue ความเป็นสีฟ้าเข้ามาแจมแบบนี้ครับ น้องยังเป็น junior size นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ ตัวนี้ก็คัดหัวบ่อขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์หางสีฟ้าหรือหางออกสี blue แบบนี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ น้อง number สิบแบ่งที่ สามห้าศูนย์ ครับในส่วนของเฮลบอยครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สิบเอ็ดครับ เป็นตัวสุดท้ายของชุด Hellboy นะครับ วันนี้มาแบ่งให้แบบจุใจเลยครับคุณผู้ชมครับ ชุดนี้ก็จะเป็นคอกเดียวกับ number สิบ นะครับ เป็นชุดเอา crossbreed กับในส่วนของ Hellboy สายพันธุ์จากเวียดนามนะครับคุณผู้ชมครับ ความแตกต่างนะครับก็คือในส่วนของ pattern หางกระโดงนี่ก็จะออกเป็นความเป็น blue ความเป็นฟ้าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบเฮลบอยที่เติมสีสันเข้าไปก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ number สิบเอ็ด แบ่งที่ สามห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบสอง ครับ มาดู Yellow Copper Star Tail บ้างครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นเหลืองฉ่ำๆแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ก็จะเติมกลิ่นอายความเป็น pattern copper เข้ามา on skin นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เครื่องอลังการเครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ หรือว่าในส่วนที่ท่านใดมองหานะครับ ที่เป็น copper base เหลืองนะครับคุณผู้ชมครับ แนะนำน้องตัวนี้นะครับ ดูเครื่องครับ number สิบสอง ครับ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัวครับ F กี่ตัวก็ แปดสิบ ครับ ชมต่อที่ number สิบสาม ครับ คุณผู้ชมครับ มาดูในส่วนของ Red Copper Star Tail บ้างครับ ก็จะแตกต่างกับ Hellboy นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเติมความเป็น copper เข้าไปครับ แต่เครื่องอลังการงานสร้างพอกันเลยครับ Red base ฉ่ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ มันมี สอง สายพันธุ์ สอง พันธุกรรมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือแตกต่างจาก Hellboy ที่ผมเคยอธิบายไปข้างต้นคลิปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเติมในส่วนของพันธุกรรมความเป็น cop เข้าไปนะครับ บน body เวลาน้องเข้าอายุครับกลิ่นอายความเป็น cop ก็จะ on skin ขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีความเป็นหางดาวใหญ่ๆแบบนี้เช่นเดียวครับ number สิบสาม แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ อันนี้ยังเป็น junior size อยู่นะคุณผู้ชมครับ ถ้าเต็มฟอร์มนี่เครื่องอลังการเลยครับชุดนี้คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมาชมต่อที่ number สิบสี่ ครับ เป็นชุด New Generation ครับ ที่ชุดพัฒนาโครงสร้างขึ้นมาครับ อันนี้เป็นคัดหัวบ่อครับ กับ pattern ลายทหารครับผู้ชมครับดูเครื่องน้องตัวนี้ผู้ชมครับ แล้วก็ pattern น้องเท่มากครับ และที่สำคัญเครื่องผู้ชมครับ ดูหางครับ โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆนะครับผู้ชมครับ แนะนำน้องตัวนี้เลยครับ base น้องเป็น yellow ด้วยครับ ดูเครื่องครับหาง C shape ใหญ่ๆแบบนี้ครับ number สิบสี่ แบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ และ pattern ในการแบ่งบาร์น้องแบ่งได้สวยมากครับ ตัวนี้ครับแบ่งสองฝั่งเท่ากันเลยครับคุณผู้ชม ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์นะครับดีๆในการปรับโครงสร้างนะคุณผู้ชมครับ แนะนำน้องตัวนี้เลยครับ base น้องเป็น yellow ด้วยนะครับ เนื้อเหลืองฉ่ำๆเลยครับ number สิบสี่ แบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับมาชมต่อที่ number สิบห้า ครับ multicolor metallic copper ครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ ท่านใดชอบ pattern กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาเคลือบทองแบบนี้ครับ number สิบห้า ครับ แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชม ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบหก เป็นพ่อพันธุ์ที่เพิ่งขึ้นมาจากเลี้ยงลูกนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ breed แล้วครับ อันนี้ดูสีสันของน้องครับ สายพันธุ์ตัวนี้เป็น multicolor นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มี bead ของอวตารหรือพันธุกรรมของอวตารแฝงอยู่ในทรายด้วยนะครับ ตัวนี้น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ปลาย หนึ่งจุดห้า ต้นๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ สีสันชุดนี้เป็น F สูงสูงแล้วนะครับ การจ่ายลูกดูสีสันของพ่อก็น่าจะพอเดาออกนะคุณผู้ชมครับ สีสัน full block เลยครับ ตัวนี้ให้ลูกเยอะแล้วเลี้ยงลูกดีมากครับนะครับ น้องเต็มฟอร์มแล้วนะครับ น้องอายุ สี่ เดือนปลายจะเข้า ห้า เดือนแล้วครับ ตัวนี้ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ปลาย หนึ่งจุดห้า ต้นครับ ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ สีสัน full block เลยครับ เป็น F สูงสูงด้วย อัตราการจ่ายค่อนข้างที่จะดีมาก เลี้ยงลูกดีมากนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ให้ลูกค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับตัวนี้ number สิบหก แบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ ท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ สีสันแบบนี้ full block แบบนี้เลยครับ ดูสีสันน้องครับคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number สิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมครับ metallic copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ ถ้าเหลืองเข้าเต็ม full block นี้น่าจะสวยมากครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ number สิบเจ็ด ครับ แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับสำหรับ metallic cop base เหลืองตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบแปด คุณผู้ชมครับ ชุดดาวรุ่งขัดหัวบ่อครับ สายพันธุ์เป็น multicolor อวตารนะครับคุณผู้ชมครับ เอา crossbreed กับ multicolor metallic ครับ มีทั้งกลิ่นอายความเป็นมอมแมม มีทั้งกลิ่นอายความเป็น metallic on skin ร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าๆครับกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับ หาง C shape กระโดง mohawk แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เป็น base เหลืองด้วยครับ number สิบแปด แบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ หรือท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ base เหลืองครับ ดีๆสักหนึ่งตัวครับ แนะนำตัวนี้อีกหนึ่งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูสีสันของน้อง full box เลยครับ และชุดนี้จ่าย pattern สีได้หลากหลายดีจริงๆครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็ แปดสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับมาดูในส่วนของ Yellow Copper Blue Mustard บ้างครับคุณผู้ชมครับ น้องเป็นชุดคัดหัวบ่อขึ้นมานะครับ base น้องเป็น Yellow นะครับ ท่านใดชอบในส่วนของ Copper Blue Mustard Pattern แบบนี้ครับก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ เครื่องใหญ่อลังการงานสร้างเลยครับ ตัวนี้ดูเครื่องน้องครับคุณผู้ชมครับท่านใดมองหาพ่อพันธุ์เครื่องใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ ลองดูเครื่องน้องก่อนครับ number สิบเก้า ครับ แบ่งเบาๆที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ Yellow Copper Blue Mustard นะครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น base เหลืองนะครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบ ครับ คุณผู้ชมครับ ดูเครื่องน้องครับ Yellow Copper Blue Mustard ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดู pattern ดูเครื่องน้องครับ ท่านใดชอบสไตล์แบบนี้ dark dark แบบนี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ เครื่องนี้บันเทิงเริงใจจริง ๆ ครับ number ยี่สิบ ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ชุดนี้เป็นชุดพัฒนาโครงสร้างเลยนะครับสำหรับ Yellow Copper Blue Mustard ครับ ออกสไตล์ pied ดำออกสไตล์ dark dark ด้วยตัวนี้ครับ เข้าได้หลากหลายนะครับ คุณผู้ชมครับสามารถเข้า multicolor ได้เข้า metallic ได้ครับ ตอนนี้ใช้ผมเองก็ใช้ชุดนี้เป็น base foundation ในการพัฒนาโครงสร้างนะครับเอา crossbreed ไปหลายสายเลยครับ ตอนนี้ท่านใดชอบครับก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ต่อมาที่ number ยี่สิบเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ Yellow Copper Star Tail นะครับ น้องเป็น junior size คัดหัวบ่อขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ เหลืองฉ่ำๆแบบนี้ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดในส่วนชอบที่เป็นเหลือง Yellow Cop นะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถจับจองได้นะครับ number ยี่สิบเอ็ดครับ เครื่องใหญ่ ๆ เหลืองฉ่ำๆแบบนี้ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ Yellow Copper Star Tail ครับ ช่องทางการติดต่อครับ ขออนุญาตเรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ค่าเดินทางเหมาเหมานะครับที่ แปดสิบ ครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็ แปดสิบ ครับ สำหรับ number นี้ครับ number ยี่สิบเอ็ดครับ เหลือง cop ฉ่ำฉ่ำ number ยี่สิบเอ็ดแบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบสอง ครับ เป็นชุดดาวรุ่งคัดหัวบ่อนะครับคุณผู้ชมครับ สีน้องเริ่มเดินนะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะคุณผู้ชม แต่ดูโครงสร้างชุดนี้ครับคุณผู้ชมครับ เครื่องเลกาแรกเปิดมาแบบนี้เลยครับ base น้องเป็น yellow นะครับ number ยี่สิบสอง ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับสำหรับ multicolor metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นชุด New Generation เลยครับ คัดขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบเอาไปลุ้น เอาไปขุน เอาไปใช้ breed ใช้ฟอร์มได้ยาวๆครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสอง ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ แค่โครงสร้างอย่างเดียวก็คุ้มค่านะครับ ตัวนี้ครับ number ยี่สิบสอง ครับ มาชมต่อที่ number ยี่สิบสาม คุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับ เป็นชุดดาวรุ่งคัดหัวบ่อครับ base น้องเป็น yellow ครับ ตัวนี้ฟอร์มมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ดูสีสันของน้องครับ ถ้าเต็มฟอร์มนี้บันเทิงเริงใจแน่ครับ สีในส่วนของ pattern กำลังจะลงเครื่องนะครับคุณผู้ชม base น้องเป็น yellow ด้วยครับ ท่านใดชอบไปคุ้นไปขุน ไปลุ้นไป breed ได้ยาวๆครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสาม ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมต่อมาที่ number ยี่สิบสี่ ครับคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กับชุดดาวรุ่ง multicolor metallic นะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ สีสันเริ่มเติดแล้วครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ ไปใช้ breed ใช้ฟอร์มได้ยาวๆครับ base น้องเป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คัดหัวบ่อเกรดพ่อพันธุ์มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสี่ ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับน้องเป็นชุด junior size นะครับสีเริ่มเดินฟอร์มเริ่มเดินครับ ตัวนี้ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบ pattern เหลืองๆครับ ดาวรุ่ง junior ใช้ breed ใช้ฟอร์มได้ยาวๆคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบห้า ครับ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับนี้ สีกำลังเริ่มเดิน pattern กำลังเริ่มเดินครับ ผมต่อมาที่ number ยี่สิบหก ครับ เป็นชุด junior คัดหัวบ่อเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น yellow นะครับ ตัวนี้ครับสีกำลังเริ่มเดินครับ number ยี่สิบหก ครับ แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ อันนี้เป็นชุด multicolor metallic นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบเจ็ด ครับ multicolor metallic เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น yellow นะครับ อันนี้เป็น pattern pied ดำนะครับคุณผู้ชม ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ ชุดนี้พัฒนาโครงสร้างให้หางอลังการงานสร้างเลยครับ เครื่องใหญ่มากครับชุดนี้ครับผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ number ยี่สิบเจ็ด ครับแบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ช่องทางการติดต่อครับ ผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับ ชมต่อที่ number ยี่สิบแปด ครับ คอกเดียวกับ number ยี่สิบเจ็ด ครับ เป็นชุดพัฒนาโครงสร้างนะครับ multicolor metallic ครับ base น้องเป็น yellow นะครับ สีน้องเริ่มเดินนะครับผู้ชมครับ ดูเครื่องชุดนี้ครับ number ยี่สิบแปด ครับ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ท่านใดอยากได้ในส่วนของพ่อพันธุ์ที่ไปพัฒนาโครงสร้างครับ แนะนำ number ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เลยครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบเก้า ครับ คุณผู้ชมครับ multicolor ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ ท่านใดชอบ pattern base เหลืองครับ แบ่งปันเบาๆ คุณผู้ชมครับ number ยี่สิบเก้า แบ่งที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไปที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับ คุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สามสิบ ครับ คุณผู้ชมครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ผมใช้ breed แล้วครับ เพิ่งขึ้นมาจากเลี้ยงลูกครับ ให้ลูกเยอะเลี้ยงลูกดีนะครับ ตัวนี้ครับ สีเต็ม full box เรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับ multicolor ครับ number สามสิบ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะมีทยอยทยอยขึ้นมาทุก อี พี นะครับสำหรับพ่อพันธุ์ที่ใช้ breed แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นนะครับ ก็ทยอยเพาะค่อนข้างที่จะเยอะเต็มระบบเลยครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับสำหรับพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มใช้พัฒนาแล้วครับ number สามสิบ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมครับ จาก number สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ นี่จะเป็นน้องเพศเมียทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นจาก number สามสิบเอ็ด ก่อนครับ multicolor metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับ น้องเป็น junior size นะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าๆที่เพิ่งคัดขึ้นมาฟอร์มนะครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น yellow นะครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ number สามสิบเอ็ด แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบสอง ครับ สายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับ เอา crossbreed กับ multicolor metallic ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ คุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้ครับ number สามสิบสอง แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ คุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบสาม ครับ จะเป็นคอกเดียวกับ number สามสิบสอง นะครับ คุณผู้ชมครับ สายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับ เอา crossbreed กับ multicolor metallic ครับ คุณผู้ชมครับ น้องเป็น junior size อยู่นะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ เป็นการผสมผสานระหว่างลายตุ๊กแกเข้ากับ metallic ได้ลงตัวดีจริงๆครับ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ number สามสิบสาม แบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สามสิบสี่ ครับคุณผู้ชมครับ multicolor galaxy ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นนะครับ คุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ แบ่งเบาๆครับ number สามสิบสี่ แบ่งที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สามสิบห้า ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบห้า แบ่งเบาๆที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ ท่านใดชอบ ก็สามารถจับจองได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number สามสิบหก ครับคุณผู้ชมครับเป็น junior size คัดหัวเบาะเช่นเดียวกันครับ สี sweet ครับ multicolor metallic นะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ base น้องเป็น yellow นะครับ ท่านใดชอบครับ number สามสิบหก แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบ pattern สไตล์นี้ครับ ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบเจ็ด แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็ แปดสิบ ครับ ต่อมาครับ number สามสิบแปด ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper เช่นเดียวกันครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นนะครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น base เหลืองนะท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบแปด แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ นะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะจองกี่ตัว F กี่ตัวก็ แปดสิบ ครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบเก้า ครับคุณผู้ชมครับยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับมาจากคอก multicolor metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชม number สามสิบเก้า แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับท่านใดชอบแม่พันธุ์ base เหลืองนะครับก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับตัวสุดท้ายของ อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับ Hellboy เหลืองครับหรือว่า Yellow Hellboy นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาเหลืองฉ่ำๆแบบนี้ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ในส่วนของเหลืองนี่เข้าได้ทั้งแดงและเหลืองนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบในส่วนของที่เป็น Yellow Hellboy หรือ Hellboy เหลืองเพศเมียนะครับหางเปิดเปิดหางดาวแบบนี้ครับ Number สี่สิบ ครับแบ่งที่ สามร้อยห้าสิบ ครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่ แปดสิบ ครับ โอเคครับ อี พี นี้เอามาอัปเดตประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุข และก็สนุกกับการเลี้ยงปลาครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ